หากระเป๋าตังค์อยู่ป่ะครับ
กระเป๋าตังค์
คุณเก็บกล้องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไงผมโทรหาอยู่เนี่ย
โอ้ยขอบคุณมากเลย
อ๋อเนี่ยเช็คดูก่อนนะของอยู่ครบไหม สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ วันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่ ไปเจอนะครับกระเป๋าตังค์นะครับตกอยู่หนึ่งใบนะครับที่หน้าไปรษณีย์สาขาติวานนท์นะครับก็ซึ่งผมนะครับอยู่ในระหว่างการทำงานประจำอยู่นะครับก็เอาเอกสารนะครับไปส่งให้ที่ไปรษณีย์นะครับ ก็ระหว่างนะครับทางเข้านะครับผมได้เจอกระเป๋าตังค์หนึ่งใบนะครับเป็นกระเป๋าตังค์แบบผู้ชายนะครับก็ในกระเป๋าตังค์นะครับเปิดดูภายหลังนะครับมีเงินสดอยู่ประมาณ 5-6 พันบาทนะครับก็เท่าที่จำได้นะครับเป็นแบงค์ร้อย3ใบแบงค์500 1ใบแล้วก็แบงค์พันประมาณ5ใบนะครับ ก็เป็นแบงค์20กับแบงค์50อีกประมาณ100กว่าบาทนะครับก็น่าจะราวๆสัก 6,000 นะครับเท่า ที่รู้เพราะว่านะครับผมเก็บกระเป๋าตังค์แล้วก็ ในขั้นตอนแรกนะครับผมเดินเข้าไปถามหา ในไปรษณีย์นะครับตะโกนว่ามีใครทำของตกไหมนะครับก็ไม่มีนะครับเพราะว่าในนั้นมีลูกค้าอยู่2คนนะครับอีกคนหนึ่งเป็น messenger และอีกคนหนึ่งก็เป็น ลูกค้าผู้ชายนะครับซึ่งท้ายคลิปนะครับก็เป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับ ก็ ตอนนั้นนะครับผมยังไม่รู้นะครับว่ากระเป๋าตังค์ใบนั้นนะครับเป็นของคุณน้าคนนั้นนะครับเพราะว่าเห็นแกไม่ตอบรับนะครับผมก็เลยออกมายืนรอแล้วก็นั่งรอที่หน้าไปรษณีย์นะครับตามที่ในคลิปเลยนะครับ ก็นั่งรอได้สักพักหนึ่งครับ ผมก็เลยถือวิสาสะนะครับ ก็ขอพยายามที่จะ หาเบอร์โทรนะครับก็ได้ใบเสร็จมา1ใบนะครับในกระเป๋านะครับแล้วก็ไปดูว่าชื่อในใบเสร็จนะครับตรงกับบัตรประชาชนไหมนะครับปรากฏว่าชื่อกับในใบเสร็จตรงกับบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เผอิญนะครับมีเบอร์ติดต่อของ เจ้าของกระเป๋าตังค์ที่ทำตกนะครับ ก็ระหว่างที่โทรนะครับก็ได้มีชายคนหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับซึ่งมารู้ทีหลังว่าแกเป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ จนผมหยิบกล้องมานะครับเปิดแล้วก็ทำคลิปนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานแล้วก็ เตรียมที่จะ ส่งคืนให้เจ้าของครับถ้าวันนี้นะครับโทรไม่ติดนะครับผมก็ต้องโทรให้ติดจนกว่าเขาจะรับสายนะครับปรากฏว่าระหว่างโทรไปนะครับ เขาไม่รับสายนะครับ เพราะว่าแกกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในตามที่เดี๋ยวจะได้ดูกันในคลิปนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเกี่ยวกับกฎหมายนะครับการที่เจอของตกหล่นนะครับที่ไม่ใช่ของของเรานะครับ แล้วตั้งใจที่จะไม่เก็บคืนเจ้าของนะครับมีความผิดตามกฎหมายมาตรา334นะครับซึ่งมีโทษจำคุกนะครับ3ปีนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับหรืออาจจะโดนทั้ง2อย่างนะครับทั้งจำและปรับนะครับถ้าเราตั้งใจที่จะเอาของของนั้นเป็นของของเราจริงนะครับ
No.
ถ้าของสิ่งไหนไม่ใช่ของของเรานะครับก็อย่าพยายามเก็บมาเป็นของตัวเองนะครับ ให้รีบส่งคืนเจ้าของนะครับเพราะว่าเขาอาจจะตามหาแล้วก็เดือดร้อนจริงๆตามที่ในคลิปที่ผม จะให้ดูต่อไปนี้ก็ได้นะครับ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมเรื่องราวเนื้อหาภายในคลิปกันเลยครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในช่วงเวลาทำงานประจำนะครับ ก็มาส่งเอกสารกันที่ไปรษณีย์นะครับ เป็นเอกสารของบริษัทนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้เจอกระเป๋าตังค์หนึ่งใบนะครับ ตกอยู่ที่หน้าไปรษณีย์นะครับ ซึ่งตกอยู่ทางนั้นนะครับ ตกอยู่ตรงทางขึ้นนะครับ น่าจะเป็นของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับ นี่ครับ กระเป๋าตังค์แล้วก็ เงินสดจำนวนหนึ่งนะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็ถือวิสาสะนะครับรื้อกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะหาเบอร์เจ้าของนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเบอร์ของเจ้าของครับ ให้เขารับกระเป๋าตังค์นะครับ เพราะว่าในนี้นะครับ มีทั้งเอกสารทั้งบัตรประชาชน แล้วก็บัตร ATM บัตรเครดิตต่างๆนะครับ ก็ซึ่งเยอะอยู่นะครับ หลายใบนะครับ เดี๋ยวเรามาโทรหา ไม่ใช่ลูกค้าครับ มาโทรหาเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับ 7765 267หากระเป๋าตังค์อยู่ป่ะครับ
กระเป๋าตังค์
คุณกิตกล้องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไงผมโทรหาอยู่เนี่ย
โอ้ยขอบคุณมากเลย
อ๋อเนี่ยเช็คดูก่อนนะของอยู่ครบไหม
ผมก็วิ่งหาอยู่
อ๋อนึกว่าไปไกลแล้วลองดูก่อนนะครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากเลย
เช็คดูก่อนครับพอดีถือวิสาสะล้วงกระเป๋าก็หาเบอร์โทรครับ
อ๋อขอบคุณมาก
ต้องขอโทษทีนะครับ
ที่เห็นวางอยู่ตรงนี้
เห็นวิ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ครับนี่ครับ นั่นแหละครับผมครับ โอเคครับ ก็เจ้าของก็มารับกระเป๋าตังค์คืนไปเรียบร้อยแล้วครับ แกก็วิ่งหากระเป๋าตังค์อยู่นะครับ ก็คืนของให้ลูกค้าเป็นไม่ใช่ลูกค้าครับ คืนกระเป๋าตังค์ให้เจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานประจำกันต่อเลยครับ